สวัสดีจ้าทุกคน ป้ากวางสาวโคราชในสวีเดน วันนี้ป้ากวางจะมากิน Artichoke กับขนมจีนเนาะจ้ะเนาะโอ้ยอย่างแซ่บเลยจ้ะทุกคนจ๋านี่ขนมจีนก็จะมีนี่นะจ๊ะ น้ำยาป่าเด้อเพื่อนๆจ๋านี่น้ำยาป่าตีนไก่แกเอ้ย น้ำยาป่าตีนไก่เชิบ ยอด ตีนเยอะมากตีนเปื่อยๆจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อืม มา แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องมามามานี่ Artichoke กินดิบๆนะคะ ใช่แทนหัวปลีเนาะค่ะเนาะหัวปลีกล้วยบ้านเองนะจ๊ะ แซ่บเด้อจ้ะเด้อ นี่หั่นแบบนี้จ้ะ นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องจ๋านี่ Artichoke จ้ะ ก็จะกินแต่ กาบเขาเนาะค่ะเนาะเขาจะมีกาบแบบ อ่อนๆเนาะจ้ะเนาะข้างในน่ะเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ อืม น่ากินมาก เหมือนปลีกล้วยเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ อ่อนๆเอาอ่อนๆแบบนี้นะจ๊ะเนาะ มาจ้ะมาแซ่บๆนำกันจ้ะ โอ้ยน้ำยาป่าตีนไก่แค่เอ้ย อือหือนี่ อืม เหมือนปลีกล้วยพี่น้อง ถาดมันใหญ่เนาะค่ะเนาะ ร้อนๆ แซ่บมาก Artichoke ถั่วงอก แตงกวาแขก ร้านแขกจ้ะ อ่อนอ่อน แลดิซ่า กรอบเกยเอ้ย Artichoke น้ำยาป่า แซ่บจ้ะ อ๋อปลาร้าเนาะ แม้วันนี้ทำงานพี่น้องจ๋า อุณหภูมิลบแปดองศาจ้ะ ทำงานด้านนอกเนาะ มือนี่ชาไปหมดเลยพี่น้องจ๋า มือนี่ชาหนาวค่ะ วันนี้ลำบากมากเลย อากาศมันติดลบเยอะมาก ลบแปดองศานะพี่น้อง แต่ไม่มีหิมะนะคะ แต่จะมีแบบเกล็ดน้ำแข็ง ทำงานต่างประเทศน่ะ ช่วงสบายก็สบายค่ะ ช่วงลำบากก็มีจ้ะพี่น้อง ก็เหมือนทำงานอยู่เมืองไทยแหละค่ะ อดเอาเนาะจ้ะเนาะ ดีอย่างว่า อยู่ต่างประเทศมีงานทำ ก็มีรายได้ไหมหรอ มีเงินส่วนตัวของเรา เราจะใช้อะไรจะให้ครอบครัวเยอะเท่าไหนเราก็สามารถทำได้ เพราะเราหาเงินเองได้เนาะค่ะเนาะ สามีก็ช่วยเป็น background เป็น เป็นคนหนุนอยู่ข้างหลังเนาะค่ะ เวลาตกทุกข์ได้ยากเขาก็ช่วยนะคะ แต่เราก็ต้องช่วยตัวเราเองด้วย เราอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ มาปีแรกสองปีแรกยังไม่มีงานทำก็เรียนภาษาค่ะ อดทนเอา พอเริ่มได้ภาษาเราก็จะเริ่มได้ทำงานเนาะค่ะ ได้ทำงานเราก็จะมีเงิน พอเราได้ทำงานแล้วเราก็จะอยู่ตัวแล้วพี่น้องจ๋า ทำงานต่างประเทศเนาะ แล้วที่นี่ว่า มันก็จะมีช่วงหิมะช่วงลำบากแบบเนี้ยค่ะ มันก็จะมีเนาะ แต่ก็อดเอา เพราะว่าเรากลับไปอยู่บ้านเนี่ย อายุสี่สิบห้าสิบนี่จะไปทำงานบ่อนไหนได้เนาะค่ะ <laughs> มันเอ่อ คือมันทำงานมันยังได้ดีกว่าอยู่เมืองไทย พูดง่ายๆเถอะแกเอ้ย อดเอาค่ะ เก็บเงินแล้วก็ กลับไปอยู่บ้านตอนเกษียณเนาะค่ะเนาะ ไปอยู่ตาญาติพี่น้องมั้ยหรอ ได้ผัวฝรั่ง ที่ทำงานประจำเนาะค่ะเนาะ ก็จะแบบนี้แหละค่ะ เราก็ต้องช่วยกันทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ เราไม่ใช่ได้ผัวนักธุรกิจไม่หรอก บางคนเขาได้ผัวนักธุรกิจก็เขาไม่ต้องทำงานก็มีนะคะนะ แต่ก็หลายคนที่ว่า มาแล้วก็มาได้สามีทำงานประจำ เจ้าของก็ทำงานประจำ ก็ช่วยกันเก็บช่วยกันหา ก็มีอยู่มีกินไม่หรอกแก อร่อย เปื่อยเปื่อย ตีนอย่างใหญ่เลย อืม ร่อนอย่างดีเลยแกเอ้ยเนี่ยน้ำเปื่อยคัก อย่าลืมกินนะคะ กินกับส้มตำขนมจีนแซ่บด้วยค่ะเด้ออันนี้ แซ่บจริงๆจ้ะ หมดแล้วไปแล้วค่ะ